พระคุณท่านพระครูวินัยธร ธรรมวิชัยโชติโกประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานธรรมวิชัย เรียนท่าน คุณพรทิพา ในลำดับพิธีการ ในลำดับนี้จึงขอเรียนเชิญ ท่านด้วยความเคารพครับ
มันไม่เย็นอ่ะ ไปเอาในถังไปเอาในถัง ไปข้างหลัง เดินข้างล่างนี่จะไปเดินข้างหน้าแต่มันไฟน้องตก มึงก็เดิน
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือกราบบูชาพระรัตนตรัยธัมมังนะมัสสามิ มะยังพันเตวิสุวิสุรักขณถายะติ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ
สา
ตัสมา
ธุพระสัมปติสิทธิยาสัพ
ทีเประเทจะกาเมตรุยังมุนิวระวะจะนังสาทโวเมสุนัน
วะโตบุพพานมการังกโรมาเส
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต ปฏิคันหาตุ ทีคารตัง หิตายะ ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการก่อสร้างวัดธุดงคสถานธรรมวิชัย ยุตธรรมโม หลวงพ่อไพบูลย์ อัครวิภู คุณแม่วาสนาชุ่มชื่น
ไปทำห้องไหน เป็นหลุมสัมปรายภพ และก็ช่วยทนุบำรุง ต้องใจถวายพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งได้เก็บสะสมเอามาอย่างด้วยเวลายาระยะยาวนาน ได้น้อมนำถวายหลวงพ่อพระเถรานุเถระ พระโยมสายทานเลยนะ ให้ไปสักการะบูชาเป็นที่ระลึกเป็นที่พุทธานุสติ ระลึกนึกถึงพุทธคุณและพุทธานุภาพ และนึกถึงบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขอบารมีพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้ช่วยคุ้มครองรักษา ให้พระเถรานุเถระทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา แล้วยังกิจศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับไปก็ขออนุโมทนาก็ขออนะโมทนาสาธุ ฉันมื้อเดียวฉันในบาตรเป็นวัด โยมก็เลยต้องต้องอดตามพระด้วยนะพระก็ยังไม่ได้ฉันเหมือนกันนะนุกูล ได้มีจิตศรัทธาภาษาทะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าปลดหนี้ซื้อที่ดินอีกเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทสุนัขมาโอ้เป็นโดนแทงหลายแผลผอ.ก็ไปช่วย ให้รักษาหมดไปหลายหมื่นนะโยมนะ ชื่อโตไปโดนคนใจร้ายใจดำที่ไหนก็ไม่รู้ไปแทงมาหลายบาดแผลเลยเกือบตาย แต่เดชะบุญ ได้ผอ.ยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนเทวดานางฟ้า หยิบยื่นชีวิตใหม่ให้เจ้าโตทำให้มีชีวิตรอดออกมาได้จนทุกวันนี้โมทนาสาธุนะผอ.นะ ภาษาการเจ้าคณะจังหวัด กาญจนบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์ ได้ถวายทายธรรมนะโยมนะ สาธุสาธุสาธุให้รวยทันใจนิพพานชาตินี้นะโยมนะ เอาโยมป้านิ่มนวลเรืองโลด เอาได้เอาได้ เอาถวายเลยถวายเลย เอามาให้แล้วเอามาถวายพระ แล้วพอเกณฑ์อาหารเสร็จแล้วค่อยถวายแล้วกัน อ๋อเอาละเอาไปตั้งตรงนู้นก่อน
น้องเพลงอยู่ไหนเอ่ยน้องเพลงนะมาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ ถวายพระทหารพระคุณเจ้าครับ เอง ทำชุดมานะครับเดี๋ยวช่วยกัน
ด้วยกันจัดโต๊ะรับรองเลยนะ นะ พัฒนารามหรือครูท่าน ก็กำลังจะสร้างอุโบสถนะโยมนะเพิ่งวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อไม่ไม่โยมร่วมทำบุญสร้างอุโบสถชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จากที่อดก็ไม่อดจากที่อยากก็ไม่อยากสภาพเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ญาติโยม
ท่านเองท่านผู้โสก็เดินไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวกับข้าวให้ท่านสักนิดนึงนะวันนี้เป็นการใส่ใจ ในการประกอบปรุงแต่งรสชาติอร่อยในวันนี้กันนะก็ขอ
สาคูคุณจราวันคุณชื่นไอตนะคุณดาวันเผือกเน่ามะม่วงแช่วุ้นของบรรดาญาติโยม ทุกฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันแกงเขียวหวาน มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยแล้วก็มาร่วมบุญอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
วหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพโชติระโส ยะ
ติโย วิวัชชันตุ สัพ
อาภิวาทนาสิริสา สุขังโส รับความอนุเคราะห์ได้รับความร่วมมือจากสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคณะทำงาน ซึ่งมีผู้ใหญ่เรวัตเหลืองแดงผู้ช่วย ประเวศเหลืองแดง คุณโยมผู้ช่วยไพรัตน์สมรูปสอปตวิรัตมโนรม และทีมงาน พร้อมทั้งแม่ครัวทั้งหลายญาติโยมเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว และสาธุชนทุกคนทุกท่านที่สละแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์ มาร่วมกันทำงานนี้ให้สำเร็จ ให้ความเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ได้แล้วได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากพระครูศรีศาสนกิจรักษาการเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีธรรมยุทธ์และคณะสงฆ์ และได้รับความอนุเคราะห์จากคุณโยมผอ.ฟ้าผอ.พรทิพา สุพัฒนุกูล รายการฟ้าให้ทีวีได้มาเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมทั้งญาติโยม ในสถานที่นี้ เพื่อให้ความเป็นไปและความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวผู้ใหญ่ คณะทำงานเดี๋ยวรอด้านหน้านี่เลยนะครับเดี๋ยวจะได้รับ บัตรคิวนะ
มาม่าเหรอ แจกมาม่าเหรอ
ใจ นะลูกสมบัตินะ
เดี๋ยวโอน
พร้อมด้วยหมู่คณะ
รับจ้างทั่วไปวันละเท่าไหร่ สามร้อยบาทดีใจไหมเนี่ยวันนี้ได้มาม่าด้วย ดีใจค่ะ ได้ตังค์อีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่ใช้ได้เยอะไหม เยอะค่ะ แล้วทำอันนี้ก็รับจ้างเหรอ แล้วหนูล่ะ ยังเรียนเอาเป็นทุนนะ หนึ่งร้อยนี่เป็นทุนนะลูกเออ ได้กี่วันลูกหนึ่งร้อย ห้าวัน ห้าวันวันละยี่สิบเหรอลูกโอ้ใช้เงินประหยัดมาก ไปโรงเรียนวันละยี่สิบใช้อะไรลูกวันละยี่สิบ ใช้อะไรบ้างขนมมาพอดีเลยแม่พานให้หนูมีตังค์แล้ว แม่ก็ทำทานแม่แจกตังค์เลย ไปอันนี้ คอยช่วยเลย คอยช่วยเลย เอาใบมาอย่าวนนะลูก เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เอาเก็บเลยเก็บเลย
นะครับขอให้หมดนะ เลยนะครับ ก็ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะเจ้าหน้าที่จากเรานะในการที่เดินทางมาร่วมในวันนี้ นะก็ จะได้ใช้เป็นของดีสถานที่
เดินเข้ามาเลยค่ะ ฝนตกเดี๋ยวพอเปียก
โอ้เขาเดินไปด้วยกัน
เจอได้เร็วกว่าเรา เป็นทุนนะลูกนะ ครับ สาธุ สาธุลูก ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ยิ้มใบ คอยช่วยเลย คอยช่วยเลย เอาใบมาอย่าวนนะลูก เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เอาเก็บเลยเก็บเลย
นะครับขอให้หมดนะ เลยนะครับ ก็ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะเจ้าหน้าที่จากเรานะในการที่เดินทางมาร่วมในวันนี้ นะก็ จะได้ใช้เป็นของดีสถานที่
เดินเข้ามาเลยค่ะ ฝนตกเดี๋ยวพอเปียก
โอ้เขาเดินไปด้วยกัน
เจอได้เร็วกว่าเรา สาธุค่ะ ครับสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ น้ำมนต์ปู่ อันนี้สองอัน เมล อ๋อ อ๋อ ครับผม
รถยนต์หมายเลขทะเบียนห้าเก้าเจ็ดแปดช่วยขยับให้สักนิด
ไปดูโบสถ์ค่ะ ดูโบสถ์กันากทำน้อยไม่เท่ากัน ไม่ใช่ว่าผอ.ฟ้าทำมากแล้วผอได้มากทุกคนได้เท่ากันหมด ก็คือประชาชน ก็ เพราะวันนี้ก็ได้ได้รับชมกันทางบ้านแม้กระทั่งประชาชนในพื้นที่เองพี่ปอทนายปอจะเป็นนายประจำของฟ้าให้ทีวีแล้วก็คุณแม่ แม่ แม่แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่ารับมากที่สุดกว่าวัดอื่นด้วยนะ
คือ คือว่าตอน ตอนแรกอ่ะดำริกันว่าจะสร้างโบสถ์ใช่ไหมแต่ว่าพอระหว่างทางมันมีอุบัติเหตุว่าจำเป็นจะต้อง
ค่ะ ค่ะ เงินสดเซฟ
วันนี้ท่านผอก็ได้
ของวัดมาหนึ่งแสนบาท
รับเป็นเจ้าภาพ
อ่า
ให้สมทบทุนกับผ้าป่า
อาจจะมากกว่านั้นอีกนะคะ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้น
เบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องอนุโมทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
สาธุค่ะสาธุ
เราไม่ค่อยอยากรบกวนผอเพราะว่าเกรงใจ
ช่วยเต็มที่เลย
พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุคคลใดก็ตาม ที่มีศรัทธาประสาทะ ทำบุญเอาจริงเอาจังอย่างท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขา อย่าไปข้อเขาบ่อย เพราะถ้าข้อ
ไม่ได้ขอแต่ว่าก็คือเต็มใจให้อ่ะเพราะอย่างที่พี่ปออธิบายอ่ะอ่าใช่เอามาทำให้เห็นเห็น
ก็เห็นนะเอามาทำเห็นเห็น ใช่
เช่นบอกว่ารอบที่แล้วทำนี้เอามาหนึ่งชุดไม่พอพี่ปอก็บอกว่าจะมารับต่อมาซื้อที่ดินก็ไปรับเพิ่มแล้วก็
เออ ใช่
ประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากจะร่วมบุญสร้างโบสถ์ซื้อที่ดินของวัดนะคะก็สามารถร่วมบุญกับพระของวัดตอนนี้ที่ผอ.ยังอยู่เนี่ยบอกผอ.ฝาก บูชาของวัดให้หน่อย อ่าผอ.เอาพระไปให้เลยนะแล้วไปส่งให้ฟรีเนี่ยตอนนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยยังอยู่ยังอยู่ที่วัด